สบายดีสบายดีสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับน้องแพรวาเด้อจ้าเด้อตรุษจีนเนาะซินเจียยูหีชุมนี้ฮวดไช้นะคะ ทุกคนขอให้ เอฟ ซี ทุกคนลำลำรวยๆเด้อจ้ามื้อนี้แพรวาสิพา เอฟ ซี ไปเที่ยวจตุจักรแล้วก็เยาวราชเด้อจ้าเด้อแต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ชัยมานะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยก่อนที่จะไปเที่ยวชมรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แพรวาด้วยนะคะ ไปเจอกันเลย นี่เลย ไป แล้วก็ถึงกันแล้วถารถก่อนเนาะวันนี้เนาะถารถก่อนจากไปนอกเนาะ
มันเป็นได้ตอนบ่มีคน
เออ ก็ดีเนาะถอดแมสได้ตอนบ่มีคนเพราะว่า อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้าชัยม้า แต่ว่าบ่มีคนมีแต่เฮาสองคนเลยเนาะ <laughs> จะบอกว่าบ่มีผู้โดยสารก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าเราสองคนก็คือผู้โดยสาร <laughs>
นางเอก
นี่นะคะ มีมุกอีก เอาชีวิตแทบจะไม่รอดยังมีมุก เฮ้ยเราเราไปลงตรงไหนอะเขาบอกเมื่อกี้อะ
ฮะโอ้ยก็ไปลงจตุจักรเลยแหละไปเปลี่ยนอยู่เตาปูนแล้วก็ไปนั่ง
อ๋อ
ข่อยก็เคยนั่งอยู่
บอ
คันคันพันจำบ่ได้ก็ถามเจ้าหน้าที่เขา
เออแมน
อันนั้นนั่ง
อ่ะ นั่งถ่าเนาะอันนี้นะทุกคนเนาะมื่อนี้แพรวาก็เป็น เป็นเป็นอมวยวันหนึ่งนะจ๊ะเด้อ
น้ำหวย
เป็นอมวยมือหนึ่งเด้อ นี่นะทุกคน โอเคเนาะในระหว่างที่นั่งรอรถเฮากะบ่มีหยังหลายนะทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆข้างก่อนเนาะว่ามันสิสวยงามขนาดใดโอเคบ่น้องออน
โอเค
อืมจ้า
เสียงดังเราควรจะ
ขึ้นรถแล้วเราขึ้นรถแล้ว เย็นจัง ไป เดี๋ยวเฮาก็สิไป ต่อรถไฟฟ้าสีน้ำเงินกันแล้วเนาะหลังจากที่เฮาลงจากสีม่วงนั่นเองนะทุกคนเนาะแค่ว่าก็บ่เคยนั่งไปจักเทื่อนะ ไปลงหึเคยเนาะเป็นไปบ่ได้ว่าบ่เคย เพราะว่านั่งรถไฟหลายรอบแล้วนะทุกคนเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปนั่ง บี ที อาร์ เอ็ม อาร์ ที กันดีกว่า ไป สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองเนาะ
ออกจากรถ Chatuchak Park Station. Please mind the gap between train and platform.
ไป เฮาก็ฮอดจตุจักรแล้วเด้อบาดนี้เนาะ จะมีสถองสถานีที่นักท่องเที่ยวหลายก็คือ สถานีรถไฟฟ้าเตาปูน และก็สถานีรถไฟฟ้า จตุจักรเนาะจตุจักรก็สิเป็น สายสีน้ำเงิน ก็สิเป็นสายสีน้ำเงินเนาะ หรือว่าสีฟ้านั่นเอง แต่ว่า ถ้า เอ็ม อาร์ ถ้าอันนี้ก็สิเป็นสายสีม่วง เตาปูนเนาะ ไป
ถึงสวนจตุจักรแล้ว
ไปเฮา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 ต้องไปทางใดล่ะอัน อันนี้ชานชาลาที่สองบางซื่อเตาปูนบางอ้อ อันนี้คือ นี่เนาะก็สิมีหลายสีเด้อรถไฟฟ้าอันนี้ก็ได้เนาะ รถไฟฟ้าแห่งประเทศไทย โอ้โห ทิศทางการเดินรถ ไป บ่ฮู้ว่าน้องหายไปไสเนาะ ขึ้นเทิงบ่ น้องอ่อนขึ้นเทิงบ่เดะ โอ้ มานำกันสองคนก็ลงกันละมัน นี่เราก็ขึ้นจากรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะเพื่อจะขึ้นมาสู่ด้านบน โอ้ย พี่น้องอ่อนขึ้นมาถึงแล้วเนาะแปลว่าก็บ่ฮู้ โอ้โห ชิว สุดยอดเลย โอ้ยอ้ายมนต์แคน อ้ายมนต์แคนแก่นคูน โอ้โหอ้ายมนต์แคน มาเด้อฝันเอ้ย อ้ายมนต์แคนแก่นคูนมาใส่เดียน มาน้องอ่อน เดี๋ยวหาตัวก่อน เอาตัวไปถิ่มไว้ใส่ละบาด หาตัวก่อนเด้อ นี่เนาะก็มาฮอดแล้ว สถานีรถไฟฟ้า เตาปูน อ่ะบ่แม่นบ่แม่นจะเว้าผิด อ่ะจตุจักรจ้า หยอดเหรียญลงไป เรียบร้อย ไป หิวข้าวมากแล้วอะแสบท้อง ไป ไป มีบันไดให้เราเดินด้วยเนาะ โอ้โห ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ด ชั้นที่แปด
ไปกินข้างนอกดีกว่าปะ
ไปกินไหนอะ ไป เฮาก็สิขึ้นเทิงเอามัน
เอ็ม อาร์ ที โอ้คนสมาหลาย เต็มเนาะ
อืม หลายคือเก่า มายามใดก็มีคือเก่าคนก็ได้ สุดยอดว่า โอ้
บ่ได้ทาย
อ้าว ถึงแล้วจตุจักร
ดีแล้ว
อืม ยังไงสิบสาม เออ ไปเราเข้าไป เข้าไปข้างในกันปะ
ยังไม่ยาง
เออ เออ ไปไปไปเฮามาหอดแล้วบัดนี้ ไป
ไปเลยไปเลย
โอ้โห ได้หมวกสักใบคงจะเท่เนาะ อันนี้ย่างไปทางนี้มันเป็นตลาดปะ ตลาดนัดไง ไปเดินตลาดจตุจักรปะ
เออแม่ตลาดจตุจักรแต่ว่าไปเข้าสวนก่อนมันทันละมืด
อ๋อปะ
ถ้ามันมืดแล้วมันสิงาม
ไปดิล่ะ
อยู่อ่ะ
เขาสวนทางไหน
ก็รู้อ่ะ นี่ไงถามเขาอยู่
ทางโน้นมาทางโน้นทางเขา
ไปแม่นบ่
เออเออ
ไปไป
โอ้โห
ไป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 
บนาและพวกเบา มันจึงหายวะเนาะ
เออ อยู่ในสวนก็งามแต่ก็บ่เคยเข้าได้เอาตรงๆ
เออ แมน โหนักท่องเที่ยวหลายขนาดเลยอ่ะ
เอาไหม
เออใบละเท่าไหร่อ่ะ อยากได้หมวกใบทั้งเทิงอ่ะ
โอ้ย
รีวิว
ต่อแถวกันอีกต่อแถว
ขอโทษค่ะ นี่เลย ไป แล้วก็ถึงกันแล้วถารถก่อนเนาะวันนี้เนาะ ถารถก่อนจากไปนอกเนาะ
มันเป็นได้ตอนบ่มีคน
เออ ก็ดีเนาะ ถอดแมสได้ตอนบ่มีคนเพราะว่า อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้าชัยม้า แต่ว่าบ่มีคนมีแต่เฮาสองคนเอ่ยเนาะ <laughs> จะบอกว่าบ่มีผู้โดยสารก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าเราสองคนก็คือผู้โดยสาร <laughs>
นานอีก
นี่นะคะ มีมุกอีก เอาชีวิตแทบจะไม่รอดยังมีมุก เฮ้ยเราเราไปลงตรงไหนอะเขาบอกเมื่อกี้อะ
ฮะ โอ้ยก็ไปลงจตุจักรเลยแหละไปเปลี่ยนอยู่เตาปูนนั่นแหละไอ้น้อย
อ๋อ
ข่อยก็เคยนั่งอยู่
บอ
คันคันพันจำบ่ได้ก็ถามเจ้าหน้าที่เขา
เออแมน
อันนั้นนั่ง
อ่ะนั่งถ่า เนาะ อันนี้นะทุกคนเนาะมื่อนี้แพรวาก็เป็น เป็นเป็นอมวยวันหนึ่งนะจ๊ะเด้อ
น้ำหวย